เอ้ย <laughs> อวสานต้นกล้วยอีกแล้ว <laughs> หนูยังไม่ได้เกิดเลยหนูดับแล้วต้นกล้วยนี่ มันเป็นจังใดแต่หืออู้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 ต้นบักทุเรียนแมวโอ้โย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 
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วกล้วยต้นกล้วยน้อยไปอีกแล้ว โอ้ยมันมีฝืนใดดอกต้นกล้วยน้อยนี่ ปุ่นปุ่นตั้งหนามาใส่เลยอ่ะ โอ้ยให้มันเกิดได้แน่เธอเจ้านายเอ้ย <laughs> อวสานต้นกล้วยอีกแล้ว <laughs> หนูยังไม่ได้เกิดเลยหนูดับแล้วต้นกล้วยนี่ มันเป็นจังใดแต่หืออู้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 ต้นบักทุเรียนแมวโอ้โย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 หยุดหยุดหยุดต้นบักทุเรียนแม่ได้นั่น แห้งแต่เหลือต้นเดียวอยู่ เฮ้ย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  บักทุเรียนตายตายต้นบักทุเรียน เฮ้ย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  เหี้ย หาวอย่างแถคึกคักเลย ไปแล้วอวสานต้นกล้วยอีกแล้ว เกิดแน่บ่ได้เลย โอ้ เป็นอะไรกับต้นกล้วยมากไหมนี่เขา หือหือหือ คึกคักคึกคักฮาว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  เฮ้ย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  โอ้วิ่งหน้าตั้งมาเลย <laughs> ไปเลย หูกลาง หูกลางหางสีเอาแล้ว ตอนนี้อะไรขวางหน้าจัดการหมดเลยช้างพัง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  โอ้ โอ้โห ต้นไม้ นี่นี่ ไอ้ เอาแม่เอาแม่พุ่นเด้อ เฮ้ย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  ติงลิงติง เช้าเช้านะคะจะคึกคักแบบนี้นะคะฮึดะฮึดะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ <laughs> เออ เออเอาบ่แล้วบ่เลิกเอาเออ เอา คุณ อีเฮ้ยหยอ เออเออ ต้นไม้ต้นนี้ ถ้าบ่ล้มบ่แล้ว นะ เอ้ย ช้างน้อยตกมันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด็กน้อยตกมันเด้อ ก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ แม่ๆ นี่ นี่ อิหยังคือมาคึกแท้ แดงหมดแล้วบัดนี้ เป็นช้างแดงแล้วทีนี้เอา เออ ว้าย เสียงพี่ปีฮ้อง โอ้ย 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 เสียงพี่ปีร้อง องครักษ์เขานั่งทำอะไร เรียงแถวเลยพุ่น <laughs> ก็มองอะไร ยืนเรียงแถวกันเลย นู่นอีกตัวหนึ่งนอนอยู่นู่นโซดา เออล่ะ พี่ๆเขาเฮ็ดหยัง เขายืนเรียงแถวกันเลย ไปเบิ่งเบิ่งเร็วๆ ไปดูหน่อยสิ เขานั่งดูอะไรกัน เร็ว เออ ไปดูหน่อย พี่ๆเขาดูอะไรกัน ไหนไปดูสิ เขาดูอะไรเอ่ย หืม ถามพี่กาแฟเบิ่ง พี่กาแฟนั่งเบิ่งหยัง ถามพี่กาแฟ พี่กาแฟนั่งดูอะไร เร็ว <laughs> ไปแล้ว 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 เมื่อยแหละ แล่นมาเห็นน้ำพีอีกแล้ว หาวเมื่อยแล้ว เออ โอ้ย ติเนาะ วิ่งจนเหนื่อยแล้ว เป็นช้างแดงครึ่งหนึ่งแล้ว อิโช นอนพักดีกว่า เออ เอา หนูจะลุกได้ไหม หนูจะลุก โอ้ พี่ปีจุบจุบ โอ้ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยลุกได้บ่ เอา โอ้ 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 เอา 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 ฮึบ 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 เอ้ หมุน หมุนปานนาฬิกาแล้ว เออ ปี อ๋อ ดึงน้องขึ้นมา ยกน้องขึ้นมานั่น คือน้องขึ้นบ่ได้นั่น มึงเลย หมุนอยู่ปานนาฬิกาแล้วนะ เออ นอนผิดท่าเนาะ เฮ้ยนอนเฝ้ากัน <coughs> เด็กน้อยลอยมาน้ำแล้วนะจ๊ะ เด็กน้อยจะมาเล่นน้ำนะจ๊ะ เอา มาเอาพี่ไดโนเสาร์เร็ว เอา โอ้ฉลาด ฉลาดจะเดินอ้อมมาฝั่งนี้ โอ้โอ้พี่ไดโนเสาร์ลอยไปพุ่นแล้ว เอาช่วยพี่ไดโนเสาร์หน่อย ช่วยพี่ไดโนเสาร์ขึ้นจากน้ำหน่อย เร็ว ทำยังไง โอ้จับได้เขาแล้ว <laughs> มาเล่นน้ำกับพี่ไดโนเสาร์เร็ว ลงมา นั่น ไดโนเสาร์ลอยไปละเร็วเร็วเร็ว ลงมาช่วยพี่ไดโนเสาร์ก่อนเร็วๆ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาไม่ถึง เอาลงติล่ะลงมาติล่ะ ฮึบฮึบ <laughs> สิถอยขึ้นขึ้น อุ้ยอุ้ย <laughs> เอา เอาความพยายามของเด็กหน่อย <laughs> เอาเอา <laughs> ขึ้นได้บ่ละบัดนี่ ได้อยู่ ไปเร็วเร็วเร็วไปเอาพี่ไดโนเสาร์ขึ้นก่อนเร็ว เร็วช่วยพี่ไดโนเสาร์ขึ้นน้ำหน่อย เอาพี่ไดโนเสาร์ขึ้นน้ำหน่อยจ้า ไปแหละ ไป เอาพี่ไดโนเสาร์ขึ้น ลงไป เจ้าจงลงมาดีๆ เจ้าจงลงมาดีๆ โอ้ทาหมอบลงน้ำไหม <laughs> ทาหมอบลงน้ำไหม ไหนลงไป ลงดีๆ โอ้ ลงมาแล้วจ้าลงมาแล้วจ้า เอาลงดีๆลงดีๆ ลงดีๆลงมาดีๆ มาลงมาพี่ลงมาพี่ ลงมาลงมา นอนลงบัดนี้นอนลง นอนเล่นกับพี่ไดโนเสาร์นอนลง โอ้ยลงน้ำกับปล่อยเอาโหลดเนาะ โดนน้ำแล้วปล่อยเลย อันหยังย่านพี่โซดาลง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ นี่นั่งพี่ไดโนเสาร์เลยว่ะเออ <laughs> เตะพี่ไดโนเสาร์ออกไปแล้ว เอ้นอนลงนอนลงดีๆ นอนลงดีๆนอนลงดีๆ ยังไม่กล้านอนเลยลงได้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่กล้านอนเล่น <laughs> อ้างหนูนะอ้างหนูนะ เออ การคู่เขาอีก นั่น เด็กน้อยหวงอ่างแล้ว พุ่นพุ่นพี่โซดาไปฟังพุ่นแล้ว เออ เออ เอาพี่ไดโนเสาร์ลงมาเออ นอนลงนอนลงนอนน้ำนอนน้ำพี่ไดโนเสาร์นอนลง นอนลง นอนดีๆ โอ้โหโอ้โห นอนลงดีๆ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> นี่ <laughs> โอ้ เออ เออนั่นน่ะนอนลง อืม อืม <laughs> โอ้ยแบบจะนอนโอ้ยแตกแต่นอนพี่ไดโนเสาร์เอ้ยหายใจออกบ่ <laughs> เออ อืม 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 นอนดีๆ เออผุ่นก็ดิ่งไปผุ่นล่ะโอ้ยดากโดดดากโดด อืม อ่ะบนสูงนะบนสูงบนสูง อ่ะบนสูงบนสูง บนสูงดีๆ ไอ้ กระเด็นกระดอนเลย นี่ไม่มูเล่นแล้วลักกี้ <laughs> ลักกี้หมาขี้ร้อน เออ เอาแหละเอาแหละ เอาแหละบัดนี้ ลักกี้บอกให้พี่เล่นน้ำนี่ พี่ก็อยากเล่นคือกัน อย่ามาเล่นของหนูนะพี่ลักกี้ มีขู่เขาไปด้วย มีเสียงขู่ด้วย แม่เพิ่นเรียกอะ ผู้บ่าวฟุกมาเด้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งแม่ทั้งพี่เลยเรียกบัดนี้โอ้ยโอ้ย <laughs> ผู้บ่าวฟุกมา งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่บ๊ายบาย